ว่าแต่ ลุงมาใหม่เหรอฉันไม่เคยเห็นเลยอะ
ใช่ครับลุงเพิ่งมาใหม่ มีอะไรก็ใช้ได้นะครับ
นี่บ้านพี่เหรอคะ
อ๋อใช่ค่ะ ฉันเพิ่งมาซื้อได้2-3 วันแล้วค่ะ
เฮ้ยลุง นี่ลุงมาด้อมๆมองๆอะไรบ้านคนอื่นเขาเนี่ย
เปล่าลุงไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะก็เห็นอยู่ว่าด้อมๆมองๆบ้านคนอื่นเขา นั่นโทรศัพท์ลุงเหรอ
ใช่ของลุงเองมีอะไรหรือเปล่า
มีแน่ค่ะลุง ลุงไปขโมยของบ้านนั้นมาใช่ไหม บ้านที่ลุงไปด้อมๆมองๆอยู่อ่ะ เฮ้ยต้องใช่แน่ๆเลยลุงไปขโมยบ้านนั้นมาแน่ๆเนี่ยค่ะพี่ออน ลุงยามคนนี้แหละค่ะที่เขามาด้อมๆมองๆบ้านพี่อ่ะ เอ้า บ้านนั้นมีคนมาซื้อแล้วเหรอเนี่ย หืม ติดป้ายขายบ้านอยู่ตั้งนานมีคนซื้อซะแล้ว ดูดิว่าใครซื้อ ใครมาเช่าบ้านหลังนี้ เฮ้ย โจรหรือเปล่า หมายถึงฉันเนี่ยโจรหรือเปล่าปีนบ้านเขาเนี่ย ไปซื้อของดีกว่า
สวัสดีครับ จะไปไหนครับนี่ ดูท่าทางร่าเริงดี
โอ๊ย ฉันจะไม่ร่าเริงก็เพราะลุงทักนี่แหละ ว่าแต่ ลุงมาใหม่เหรอฉันไม่เคยเห็นเลยอะ
ใช่ครับลุงเพิ่งมาใหม่ มีอะไรก็ใช้ได้นะครับ
หืม หมาวิ่งไล่จะวิ่งทันหรือเปล่าเนี่ย แก่ขนาดนี้อ่ะลุงเปิดฉันสิฉันจะไปซื้อของ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่บ้านพี่เหรอคะ
อ๋อใช่ค่ะ ฉันเพิ่งมาซื้อได้2-3 วันแล้วค่ะ
อ๋อแล้วพี่คะ พี่อยู่คนเดียวเหรอคะ
อืมใช่ค่ะแต่ว่าไม่ใช่ฉันนะคะเป็นพ่อฉันค่ะเพราะว่าคุณพ่อท่านอะแก่ตัวลงแล้วแล้วก็ พยายามหา บ้าน เงียบๆสงบสงบให้คุณพ่อค่ะแล้วก็ไม่อยากให้กิจการของที่บ้านรบกวนท่านนะคะ
อุ้ย ที่บ้านพี่มีกิจการด้วยเหรอคะ แล้วเป็นกิจการอะไรเหรอคะ
เป็นกิจการส่งออกอะค่ะ
โหมีกิจการส่งออกด้วยเหรอคะเนี่ย โอ้ยถึงว่าล่ะขับรถเบนซ์มาเลย โอ้แล้วหนูเป็นคนเนี่ยซอยแถวบ้านนี่เองค่ะ วันหลังหนูจะมาเที่ยวบ้านพี่นะคะ
ค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ยินดีที่รู้จักค่ะพี่หนูชื่ออาน่านะคะ
พี่ชื่อออนค่ะ
ค่ะ
ค่ะไปก่อนนะคะ
ค่ะ ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าหมู่บ้านเรามีคนรวยขนาดเนี้ย เดี๋ยววันหลังอะ ต้องมาตีสนิทด้วยละ พี่ออนใช่ไหมพี่ออน เฮ้ย พี่คนรวยเขากลับมาหรือยังนะ ไปหาพี่เขาดีกว่าจะไปตีสนิท เฮ้ยลุง นี่ลุงมาด้อมๆมองๆอะไรบ้านคนอื่นเขาเนี่ย
เปล่าลุงไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะก็เห็นอยู่ว่าด้อมๆมองๆบ้านคนอื่นเขา มีหน้าที่ยามเป็นรปภ.ก็ไปทำสิ มายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ
หนูเข้าใจผิดแล้วแหละ
เขาจะผิดอะไรก็เห็นอยู่ว่าด้อมๆมองๆ ไปไปไปรีบไปทำงาน เดี๋ยวฉันจะฟ้องนิติเลยนะให้ไล่ลุงออกเลยเนี่ย มายืนอะไรหน้าบ้านคนอื่นเขา เอาไปเร็วสิ ทางนี้ดีกว่าไปทางนี้ มายืนดูบ้านคนอื่นอยู่ได้ แปลกในหน้าลุงคนนี้เนี่ย คุณออนสวัสดีค่ะ
เอ้าน้อง
กลับมาแล้วเหรอคะพี่ออน
ค่ะพอดี จะมาธุระกับคุณพ่อหน่อยอะค่ะ เอ๊ะ แต่เอ๊ะเมื่อกี้ไม่เห็นแกที่ป้อมยามนะแกไปไหนอะ
ป้อมอะไรเหรอคะ
อ๋อเปล่าอะค่ะพอดีขับรถผ่านเมื่อกี้ไม่เห็นคุณพ่ออะค่ะ แล้วว่าแต่น้องจะไปไหนเหรอคะ
อ๋อตอนแรกว่าจะไปทำธุระค่ะแต่ตอนนี้ว่างแล้วเข้าบ้านคุณพี่ได้ เข้าไปดูบ้านคุณพี่นะคะ
เอ่อ
อ๋อ เข้าไม่ได้เหรอคะ พี่ไม่สะดวกเนาะ
ค่ะ งั้นพี่ขอตัวก่อนนะคะ
ได้ค่ะ วันหลังหนูจะเข้าบ้านพี่นะคะ เฮ้ย โหยไอ้พวกคนรวยนี่โลกส่วนตัวสูงจริงๆเลย ทำยังไงถึงเข้าบ้านได้วะ
ฮัลโหลพ่อคะ หนูมาถึงบ้านแล้วนะคะพ่อ
อ้าวเหรอลูก เมื่อกี้พ่อไปแล้ว แต่โดนลูกบ้านไล่พ่อไปทำงาน
โหพ่อ ก็หนูบอกแล้วไงว่าให้พ่อพักแบบสบายๆ แล้วพ่อยังอยากจะไปทำงานอีกเหรอคะ
พ่อก็แค่ทำงานแค่เซ็งนะลูก อยู่บ้านก็เบื่อ
บ้านเราอะพ่อ ก็มีเงินอยู่แล้วนะ
แค่นี้ก่อนนะลูก พ่อทำงานก่อน โอเคนะ
โอเคค่ะพ่อ งั้นหนูรอพ่ออยู่ที่บ้านนะคะ โอเคค่ะพ่อ สวัสดีค่ะ เฮ้ยพ่อนี่ บอกแล้วว่าอยู่สบายๆก็ไม่ยอมฟังเลยอ่ะ
ลุง มัวแต่เล่นโทรศัพท์อยู่นั่นแหละ นั่นโทรศัพท์ลุงเหรอ
ใช่ของลุงเอง มีอะไรหรือเปล่า
มีแน่ค่ะลุง ลุงไปขโมยของบ้านนั้นมาใช่ไหม บ้านที่ลุงไปด้อมๆมองๆอยู่อ่ะ เฮ้ยต้องใช่แน่ๆเลยลุงไปขโมยบ้านนั้นมาแน่ๆ
ไม่ใช่นะหนู นี่เป็นของลุง หนูเข้าใจผิดแล้ว
เข้าใจผิดอะไรล่ะ ฉันว่าจะเข้าใจถูกแล้วแหละลุงอะไปขโมยบ้านนั้นมาฉันรู้นะฉันจะไปฟ้องนิติให้ไล่ลุงออก โอ้ถึงว่าไปด้อมๆมองๆอยู่บ้านนั้นที่แท้ก็เป็นขโมยนี่เอง ไอโฟนซะด้วย
หนูไม่ใช่อย่างนั้น
มันไม่ใช่อย่างนั้นได้ยังไงล่ะ เป็นแค่ยามจะมีปัญญาซื้อไอโฟนได้ไง ฮะ คอยดูนะฉันจะไปฟ้อง บ้านหลังนั้นอะ พี่ออนพี่ออนคะพี่ออน
มีอะไรเหรอคะ
พี่ออนคะก่อนหน้านี้ที่พี่ออนจะมาหนูเห็นยามอะค่ะเดินวนๆเวียนๆอยู่หน้าบ้านพี่ออนอะแล้วก็มองไปในบ้านพี่ออนด้วยค่ะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วท่าทางเขาดูแบบเหมือนมีพิรุธด้วยนะคะ และอีกอย่างนะคะหนูว่าลุงยามคนนั้นอะ ต้องขโมยของในบ้านพี่ออนแน่เลยค่ะ เพราะเมื่อกี้อะหนูเห็นลุงยามคนนั้นก็ถือไอโฟนด้วยนะคะพี่ ต้องเป็นของพี่แน่ๆเลยอะ หนูว่าพี่ออนต้องระวังตัวให้มากๆนะคะเพราะลุงยามคนนั้นเขาดูไม่ค่อยน่าไว้ใจเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะพี่ออน ลุงยามคนนี้แหละค่ะที่เขามาด้อมๆมองๆบ้านพี่อะ ดูหน้าเขาสิ ไม่น่าไว้ใจเลย เขาเลยค่ะ ลุงคนนี้แหละที่ขโมยโทรศัพท์ของพี่ออนอ่ะ
แต่ลุงไม่ได้ขโมยนะมันเป็นโทรศัพท์ของลุงเอง
ไม่จริงเป็นแค่ยามอ่ะ จะมีปัญญาอะไรมาใช้ iPhone 5-6 หมื่น
น้องคะพี่ว่าน้องใจเย็นๆก่อนนะ
โหยพี่ใจเย็นอะไรล่ะเขาขโมยของบ้านพี่เลยนะคะเนี่ยและฉันก็กำลังเป็น เพื่อนบ้านที่ดีเป็นพยานให้พี่อยู่นะคะ
ก็บอกแล้วว่าลุงไม่ได้ขโมย ลุงมาธุระกับลูกสาว
ไม่เป็นไรค่ะพ่อเดี๋ยวหนูจัดการให้ค่ะ
อะ อะไรนะ ลูกสาว พ่อ อะไรกันเนี่ย จะบอกนะว่า พวกคุณ
ใช่ค่ะ ฉันก็เป็นลูกของคุณลุงยามนี่แหละ แล้วก็เป็นยามหน้าหมู่บ้านที่คุณกำลังดูถูกอยู่ตอนนี้แหละค่ะ ฉันเป็นลูกสาวของท่านค่ะ พ่อกลับไปทำงานค่ะเดี๋ยวทางนี้หนูเคลียร์เองค่ะพ่อ
ถ้าลูกได้
ไหนคุณบอกว่าคุณรวยไงทำไมพ่อคุณถึงไปทำงานเป็นยามหน้าหมู่บ้านด้วย
เอาจริงๆนะคะ ฉันยังไม่ได้เอ่ยปากเลยว่าบ้านฉันรวยบ้านฉันฐานะเป็นยังไง มีแต่คุณนั่นแหละที่เออออยู่คนเดียวว่าฉันรวย
แล้วอย่าบอกนะว่าที่ขับรถเบนซ์เนี่ยรวยตบตาเหรอคะ
นี่เห็นไหม คุณก็แค่มองคนแต่ภายนอกอย่างเดียวเลย ถึงบ้านฉันจะมีฐานะ นั่นก็ไม่ได้แปลว่าฉันจะต้องหยุดทำงาน และอีกอย่าง ที่คุณพ่อฉันไปเป็นยามเนี่ย ก็เพราะไปเพื่อแก้เหงา ท่านเหงาท่านแก่แล้วท่านก็เลยออกไปทำงานท่านอยากเจอเพื่อนฝูงเจอคน ไม่อยากอยู่บ้านคนเดียว นั่นคือความสุขของท่าน ฉันก็ไม่สามารถห้ามได้ และพอท่านเป็นยาม ท่านก็เจอผู้คนมากมายในหมู่บ้านท่านมีความสุข ฉันห้ามไม่ได้ค่ะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
รวยก็อยู่บ้านไปดิออกมาทำงานทำไม
เอาเป็นว่าเคลียร์นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่ทำให้รู้ว่ายังมีคนแบบคุณอยู่ในหมู่บ้านนะคะ โอเคนะคะ ขอตัวค่ะ
เฮ้ย หลอกด่าฉันหรือเปล่าวะ เฮ้ยคุณออกมานี่เลยหลอกด่าฉันใช่ไหมเนี่ย นี่ ออกมาคุยกันเลย โห โหย ขับรถเบนซ์มาเลยโอ้แล้ว
อ้าว <laughs> ไม่ไปไม่ถูกเดี๋ยว
แล้วก็เดินเข้าเลยจ้ะเอ้า
ว่าพี่ออนต้องระวังตัวให้มากๆนะคะเพราะลุงยามคนนั้นเขาดูไม่ได้ค่ะ เฮ้ย เนี่ยค่ะเจ๊ออน
พี่ออน <laughs> พี่ออนแล้ว
เขาเลยค่ะเขาเลยที่ขโมยโทรศัพท์ของเจี้ย
ลุงไม่ได้ขโมยนะ
<laughs> ลุงไม่ได้ขโมยนะ <laughs> ลุงพันด่วนช้อยอ่ะ
โอ้ยช้อยมา
ขึ้นเรื่องไงก่อน
ลุง ไม่ได้ขโมยนะ
ลุงไม่ได้ขโมยนะ
แกก็เลยอยากหางานทำที่ให้คลายความเครียดของคุณพ่อฉัน เอาเรื่องของได้เดียว